ถักสายกระเป๋าค่ะทรงกลมค่ะ ถอดเข็มออกนะคะ เหลือไว้ที่ห่วงสุดท้ายห่วงเดียว ควักไหมมาค่ะลอดผ่านห่วงแรกมา แทงเข็มเข้าที่ห่วงที่สองค่ะ ควักไหมลอดผ่านห่วงที่สองแทงเข็มเข้าที่ห่วงที่สามควักไหมลอดผ่านห่วงที่สามมาค่ะ แทงเข็มเข้าที่ห่วงที่สี่ควักไหมลอดผ่านห่วงที่สี่มาค่ะ แทงเข็มเข้าที่ห่วงที่ห้าห่วงสุดท้าย ควักไหมลอดผ่านห่วงที่ห้ามา ได้แบบนี้ทำแบบนี้ไปทุกแถวเลยนะคะ จนได้ความยาวที่ต้องการค่ะ ถอดหัวเข็มออกนะคะ เหลือไว้ที่ห่วงแรกค่ะ ควักไหมลอดห่วงแรกห่วงที่หนึ่งค่ะ แทงหัวเข็มเข้าที่ห่วงที่สองควักไหมลอดผ่านห่วงที่สองแทงหัวเข็มเข้าที่ห่วงที่สามควักไหมลอดผ่านห่วงที่สามห่วงที่สี่ค่ะ ควักไหมลอดผ่าน ห่วงที่ห้าจะหลุดแล้วห่วงที่ห้าหลุดแล้วนะคะ เดี๋ยวควัก ห่วงที่ห้ากลับมาก่อน ฟึบแล้วก็ควักห่วงที่ห้า ค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กลม อันนี้เราทำสายซองโทรศัพท์นะคะ ก็เลยจะอันเล็ก เส้นเล็ก